สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสพาครอบครัวมาทำบุญวัดบ้านไร่นะคะ หรือว่าวัดหลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่หลวงพ่อคูณก็จะอยู่ที่อำเภอนะคะ ด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะ อันนี้ก็คือป้ายเข้าวัดนะคะ หรือว่าทางเข้าวัดนะคะ ก็จะเขียนบอกตัวใหญ่เลยนะคะ นี่เดินทางสะดวกสบายนะคะ ถนนดีสะอาดสะอ้านนะคะ ข้างทางก็วิวดีด้วยนะคะ นี่ก็คือทางเข้า วัดนะคะ นั่งรถไปแป๊บเดียวนะคะ ไม่ไกลมากๆนะคะ เราก็ดูข้างทางกันไปก่อนนะคะ นี่นะคะ พอเราจอดรถเสร็จมันข้างหน้าวัดก็จะเป็นตลาดนะคะ ให้พ่อค้าแม่ค้าได้ ขายข้าวของเครื่องใช้นะคะ น้ำนะคะ อาหารนะคะ นี่ก็คือครอบครัวของเราวันนี้เราก็ได้มีโอกาสมา กราบไหว้สักการะหลวงพ่อคูณนะคะ อยากจะมานานแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาสักทีนะคะ วันนี้มีโอกาสได้มาก็เลยมากราบมาไหว้ขอพรกันหน่อยนะคะ หลังปีใหม่ค่ะ
นะคะพิพิธภัณฑ์ของพ่อคูณนะคะ
นี่ก็ ป้ายใหญ่
พิพิธภัณฑ์ 11 องค์ค่ะนะคะไม่มีไม่เป็นไรนะคะ
มากๆสวยมากๆนะคะข้างในนะ คนก็หลั่งไหลมาทำบุญกันเยอะมากๆเลยนะคะ
มีเหรียญโยนเหรียญได้นะคะคือมีชื่อเสียงดังกังวานเหมือนระฆังคือโยนปลาใส่ระฆังนะคะ หรือมีกินมีใช้มีรู้อดเหมือนน้ำให้โยนใส่น้ำนะคะ กุฏิหลังนี้บูรณะปี52นะคะ
ถ่ายรูปไอ้อ้วนเลยนะ เอา
อันนี้เราไหว้เสร็จแล้วก็มาปิดทองหลังพระกันค่ะ
นะถ่ายวิดีโอก่อน อ่ะปิดแล้ว นี่นะคะ
เจ้าตัวน้อยก็ช่วยพ่อเขาปิดทองหลังพระทำบุญกันค่ะ
เอา
วัดหลวงพ่อคูณนะคะเราก็นี่นะคะ
เก่งจังเลย
ทิวทัศน์ก็สวย
เอาสีทองสีแปะเลยนี่
มากๆเลยนะคะงดงามตลอดทั้งการเดินทางไปวัดนะคะ
นี่สีทองอยู่นี่
อันนี้เราวันนี้ก็นี่นะคะ บรรยากาศรอบวัดนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ มีโอกาสได้มานะคะ ได้มาเห็นกับตานะคะว่าสวยมากๆเลยค่ะ วัดหลวงพ่อคูณนะคะ ต้องมาดูมาสัมผัสเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์กลางน้ำนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอย่างนี้หรือเปล่านะคะ แต่เราเข้าใจว่าเป็นโบสถ์กลางน้ำนะคะ ตัวนี้ก็จะสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือทางเดินเข้าโบสถ์ก็จะเป็นพญานาคหลายๆเศียรเลยนะคะ คือบรรยากาศสวยมากๆเลยค่ะ นี่ สำหรับมือถ่ายรูปก็ไม่ควรพลาดนะคะ สวยจริงๆค่ะ
ค่ะเราก็มาวัด หลวงพ่อ
ก็เดินทางเข้ามาแล้วนะคะ
ช้างใหญ่นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น โอ้ไม่ถึงพระเตี้ยนะคะ
มันข้างบนมันจะเหมือนคล้ายๆเป็นรูปช้างหรือว่ารูปเต่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ ไม่แน่ใจนะคะ นี่เราก็เดินเข้าไปข้างในกันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพามาดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ ว่า
มาก
เขาจะมีเขียน ประติมากรรมฝาผนังนะ ยังสวยเลยค่ะ ทั้งหมดอันโบสถ์อันนี้ก็จะมีทั้งหมดนะคะ 3 ชั้นนะคะ
มากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้มากัน
เราก็จะลองขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ อันนี้ก็ครั้งแรกนะคะ รู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะว่า สวยมากๆนะคะ ครั้งแรกนี่ข้างในมันก็จะเป็นนี้นะคะ จิตรกรฝาผนังอย่างนี้นะคะ นี่แล้วก็มากราบไหว้ตรงนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะพามาชมวิวนะคะ นี่ เดินขึ้นข้างบนนี่เราก็จะเริ่มเดินขึ้นข้างบนนะคะ ข้างๆก็ขึ้นมาเขาก็จะ มีประวัติมีอะไรของหลวงพ่อคูณนะ
งามบ่แม่
เอาไปยืนอยู่ลูกนะหลวงพ่อถ่ายรูปนะ เออเนี่ยยืนชิดผนัง หันหน้ามานี้หันหน้ามานี้ เออไป เอาไปยืนตรงนั้น อย่าห่างเสียวออกมา อย่าหันหน้าลงไปหันหน้ามาฝั่งนี้ให้เห็น อย่าหันหน้าลงไปยืนไว้ ต่อลงมาเลย
อันนี้มี3ชั้นเลยเหรอ
ฉันหลับตาด้วยอ่ะ
นะ
เออ พี่ต๊อบของ
ไม่รู้ว่าขึ้นสูงขนาดไหนเนี่ย โอ้ แม่กลัวตกไหม
ไม่
โทรศัพท์แม่นะจะร่วง
ไม่เอาไม่เอาพอแล้ว ถ่ายเลย เออ
หนึ่งสอง